วิธีเคลียร์ซับหมึกโดยการเคลียร์มือ Canon G สองศูนย์หนึ่งศูนย์ G สามศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับตัวที่มีหน้าตาแบบนี้นะครับจากเคลียร์เหมือนกันก่อนอื่นเราใส่กระดาษเข้าไปในเครื่องสองแผ่นนะครับก่อนที่เราจะเคลียร์นะครับเรากดปุ่มนะครับ เครื่องมือค้างแล้วกดปุ่ม power นะครับติดปล่อยลุกเครื่องมือนะครับจากนั้นกดปุ่ม stop reset ไปห้าครั้งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วปล่อยพร้อมกันนะครับผม เราอย่าลืมนะเราต้องกดปุ่มนี้ก่อนแล้วกดปุ่มนี้นะครับผมแล้วค่อยมากดปุ่มนี้ห้าครั้งนะครับการเคลียร์ซับหมึกถ้าไม่ชำนาญนะครับต้องดูคลิปให้จบก่อนถึงทำเองนะครับไม่งั้นมีโอกาสทำให้ ROM เสียหรือบอร์ดเสียอาจจะต้องไป flash ROM หรือต้องเปลี่ยนเมมบอร์ดใหม่นะครับ การเคลียร์ซับหมึกก็คือการปลดล็อกบอร์ดนะครับเพื่อที่จะให้ตัว บอร์ดของเรานะครับผมนับจำนวนใหม่แต่เราต้องเปลี่ยนผ้าด้วยนะบางคนเคลียร์ยังไม่เปลี่ยนผ้าน้ำหมึกจะล้นออกหลังเครื่องนะครับผม จากนั้นนะครับไฟเขียวจะค้างอยู่ตรงปุ่ม power แสดงว่าเครื่องปกติถ้าเรากดแล้วไฟแดงค้างอยู่ตรงนี้นะครับแสดงว่า ROM เราเสียนะครับพอไฟเขียวค้างอยู่ตรงนี้แล้วให้เรากดปุ่ม stop reset ไปห้าครั้งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับไฟส้มจะมาค้างอยู่ตรงนี้นะครับจากนั้นให้เรากดปุ่ม power หนึ่งครั้งครับ เขาจะทำการ print test ออกมานะครับ เนี่ยเพื่อที่เป็นการเคลียร์นะ นี่นะครับเขาจะเคลียร์ให้มันเหลือศูนย์นะเห็นไหมนี่ครับ ศูนย์ศูนย์นะครับเขาจะเคลียร์ให้มันเหลือศูนย์นะครับผมจากนั้นนะครับเราก็ใส่กระดาษเข้าไปอีกหนึ่งแผ่นนะครับผมเพราะว่าเราใส่กระดาษไปสองแผ่นแล้วนะ กดปุ่มเหมือนเดิมครับแต่กดคราวนี้กดไปสามครั้งนะครับหนึ่ง สอง สามจากนั้นเหมือนเดิมกดปุ่ม power หนึ่งครั้งครับ เครื่องเขาจะทำการปริ้นเช็คออกมาให้เราดูนะครับว่าเครื่องเราปริ้นไปเท่าไหร่แล้วนะครับผม นี่นะครับเห็นไหม แต่หมึกมันไม่ออกนะนี่นะครับเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยทำการปิดเครื่องได้เลยนะครับผม